ใยไหมชวนเล่น เย้ มาวันนี้อยากเล่นสลามไหม มันไม่เอา ใช่ อยากเล่นสลาม
สวัสดีค่ะเด็กๆ แม่มาแล้ว แม่มีของมาฝากด้วย
มันคืออะไรคะแม่ นี่อายาม
อ๋อหม่อนยังรู้เลยว่าเป็นสลามมันคือสลามแก้วหมุน
อ๋อ นี่ไงมันก็เขียนอยู่ว่าสลามสิบ
นี่เปิดดูซิเปิดดูข้างในซิ
ไม่ไม่แม่
ค่ะ
เปิด
อ่า
Bye.
จะไป
ว่าเราก็เปิด
เปิด
อันนี้อะไรเนี่ย
ใช่สลามจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เขาให้มาต่อต่อกับอันนี้หรือเปล่า
เออเออ
มันจะได้หมุนหมุนอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันจะต้องอย่างนี้อะค่ะ
ยัง
นี่ดูนะ แม่ต่อให้ดูในระหว่างที่เด็กกำลังตีกันอยู่นะคะ
มา
อ่า เราก็จะได้หมุนหมุน
นี่ นี่นี่
ใช่ เราจะได้ตัวหมุนอย่างนี้แล้ว
แม่นี่นี่
อ่า ค่ะ ของใยไหมแม่ต่อตัวหมุนให้แล้วค่ะลูก
อ๋อ
เราใช้หมุนอย่างนี้เลยลูก เราปิดฝาให้แน่นแล้วหมุนอย่างนี้นี่ แต่เราต้องเอากระดาษนี้ออกก่อนนะคะนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเปื้อนแล้วมันเอาไม่ออกแล้วสลามมันก็จะไม่ครบ
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคนใส่เข้าไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็หมุนได้อย่างนี้นะ ต้องปิดให้แน่นก่อนแล้วค่อยหมุนอายาหม่อนมาแม่ช่วยนะคะ
ไม่ไม่
ไม่ต้องต้องทำฝาหมุนอย่างนี้มาแม่ต่อให้มาลูกมา
ไม่ไม่
เรามาดูกัน <laughs> ไม่ไม่จะทำได้หรือเปล่า พี่ต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนค่ะลูก อย่างนี้ค่ะ จึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ถึงเอาอันนี้นะคะ มันจะแข็งนิดนึงอ่าได้แล้วค่ะเอากระดาษออกก่อนต่อไป
เอาเอา เอามาเอามา ก็เป็นลูกบอล
อันนี้ใช่ไหมลูก มันคืออะไรอ่ะ แล้วมันจะเป็น
มันมีขั้นตอนอยู่นี่
เออ แล้วมันจะเป็นสลามได้ยังไง
อ่ะ นี่ไง
เขาบอกว่าให้อะไร ทุกคนดูนะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแก้ว มีฝาปั่น แล้วก็เติมน้ำอุณหภูมิปกติเทลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร แกะห่อพลาสติกที่ห่อลูกบอล แล้วก็นำพีชบอลใส่ลงในแก้วที่เตรียมไว้ จนเกิดฟองฟู่ ปิดฝาปิดแก้วแล้วก็ปั่น
แม่ นี่
ห้า นาที
นี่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 
จ้ะจนกว่าฟิชบอลจะละลายและปิดฝาไว้อีก ห้า นาที โอ้โห ใช้เวลานานนะเนี่ย เติมน้ำเพิ่มอีก ห้าสิบมิลลิลิตร ปั่นอีก ห้า นาที ปล่อยทิ้งไว้อีก สามสิบ นาที โอ้โห จะนานไปไหน
ไว้ใต้
นะบอกว่านะคะ ให้เติมน้ำลงไปก่อนนะคะประมาณ
ใส่
ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ดู นี่อันนี้ถึง
ประมาณครึ่งของสีนะคะ
ใช่ นี่ติดอีกนิดนึง อ่า แค่นี้
เราก็ต้องแกะลูกบอลทรายออกมานะคะอ่ะแล้วจะก็ใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
เฮ้ยเร็ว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 เออเชอ
มันอะ
เออมันหมุนไม่ได้อะ
แม่แม่หมุน อย่างนี้ต้องปิดฝาให้แน่น
อ๋อ อย่างนั้นนี่เองแล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝาแน่นก่อนไม่งั้นมันจะหกมอนปิดฝาให้แน่นก่อน
หมุน หมุน หมุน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 
แม่แม่หมุน
จ้าจ้าปิดให้แน่นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันหกนะลูกนะ
เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นสลามใสหรือ
นี่นี่นี่ แม่เอาหมุน
อ้าวหมุนเลย
หรือว่าเละของน้อง แม่ปั่นกี่นาทีอะคะ
เขาบอกว่าปั่นไปห้านาทีปั่นเร็วๆเขาบอกให้ปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆ ไหนดูซิเป็นสลามหรือยังให้ทุกคนดูหน่อยว่าของเล่นชิ้นนี้ที่แม่ซื้อมาในราคาแปดสิบบาทนะคะเอามาฝากลูกๆไปหรือยังเขย่าง่ายกว่าวะ
แม่ได้แล้ว
ยังไม่ครบอ่ะ จริงเหรอไหนแม่ดูซิ ของเอียมหมอนยังเป็นก้อนอยู่เลยอ่ะแถมปิดฝาไม่แน่นด้วย
เขย่าเหอะ
ไม่ของพี่
นี่ของหมอนเขย่าก่อน
ยัง
เหลืองเหรอ อ๋อ แล้วเขาบอกว่าให้ทิ้งเอาไว้ห้านาทีอะค่ะเพื่อให้ผงของมันอะฟูตัวพองตัวขึ้นมาเป็นสลามงั้นเราทิ้งไว้ก่อนนะโอเคไหม
ผมหันเทียง
ยัง ตอนนี้นะคะผ่านไป
ห้าสิบ
สามสิบนาทีนะคะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูสลามกันนะคะว่าผลของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆนะคะมันจะเหมือนเป็นตะกอนนะคะแต่ว่ามันไม่เป็นสลามอ่ะมันไม่ผสมกันทุกคน
ใช่ครับ มันไม่เป็นก็คือไม่เป็นเนี่ยครับมันไม่เป็น
ไม่เป็นก็คือไม่เป็นมันผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เป็นเลย
เราพูดตรงๆเลยฮะมันไม่มี
ใช่ใช่ใช่เอาละเราขอจบคลิปนี้เท่านี้ดีกว่าเราจะเก็บแก้วมันเอาไว้ทำสลามกันเองดีกว่านะลูกเนาะเราจะทำด้วยกาวที่เราเล่นประจำอ่ะนะคะที่เขา
แม่
ฮะ
เคยจ้างเราเป็นสปอนเซอร์ด้วยอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้อวยไง
ก็มันเล่นดีจริง
คือมันเล่นดีจริงๆแล้วก็มันไม่มีกลิ่นเหม็นมันเป็นของดีของที่เด็กก็คือเล่นได้ไม่อันตรายนะคะ
ๆอืม
เอาละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปเลยกินได้ไหมสลาม
ไม่ได้
เออกินไม่ได้
เห็นไหมโอ้โหเด็ก
เห็นไหมต้องสอน
สามขวบกว่าก็ยังกินรู้เรื่องเลย
ยังรู้เรื่องเลย
แล้วเด็กที่ไหนมันกินเนี่ย
ต้องสอน